ญาติโยมวันที่ 29 กันยายน 2566 ก็เป็นวันพระใหญ่ขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 เป็นวันสารทลาว แล้วก็เป็นเทศกาลไหว้พระจันทร์ ญาติโยมก็อย่าลืมไปทำบุญทำทาน เพราะชีวิตเรามันก็อยู่ในโลกนี้ชั่วคราว เรายังไม่รู้ว่าเราหายใจครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ วันอะไรเป็นวันที่เราจากโลกนี้ไป ใช้ชีวิตให้มีคุณค่า สร้างบุญสร้างบารมีไว้ พอแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี เราให้ทานยังไม่มากเท่าไหร่ รักษาศีลหรือเจริญภาวนาสวดมนต์ก็ยังน้อย เราก็ไปทำมาหากินอยู่กับลูกกับหลาน แต่ที่จริงแล้วไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม ให้มีสติก็ถือว่าได้บุญ การสวดมนต์สวดพรก็จะทำให้เรานั้นมีรัศมี เทวดาปกปักรักษา มนุษย์ทั้งหลายมีความชื่นชม อย่าลืมไปวัดกันนะโยม นึกถึงทำบุญให้ตัวเอง ทำบุญให้พ่อแม่ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวร ชีวิตเราก็จะได้เจอสิ่งที่ดีงาม อย่างไรก็ตามเราก็ทำบุญไว้ก่อน ไม่ว่าจะมีเวรมีกรรมสร้างแต่มาแต่ภพไหน มีความสบายใจได้หลุดหนี้หลุดสินกันนะโยม ญาติโยมอย่าลืมว่า บุญทำแทนกันไม่ได้ น้ำ ข้าว กินแทนกันไม่ได้ เจ็บป่วยแทนกันไม่ได้ ตายแทนกันไม่ได้ ฉะนั้นบุญใครก็บุญมัน ต้องรีบสร้างบุญไว้นะโยม